สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้นะคะ มาพบกับครูเป้นะคะ กับการจัดประสบการณ์การเรียนรู้นะคะ หน่วยวันแม่แห่งชาตินะคะ เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะคะ วันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่ 12 เดือนสิงหาคมนะคะของทุกปีนะคะเด็กๆ ซึ่งตรงกับวันพระราชสมภพของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาดูดอกไม้สัญลักษณ์ของวันแม่กันนะคะ เด็กๆ เอ๊ะมีใครรู้บ้างไหมคะว่า ดอกไม้สัญลักษณ์วันแม่เป็นดอกอะไรคะเด็กๆดอกมะลินั่นเองนะคะ ทำไมถึงเป็นดอกมะลินะคะ เพราะว่าดอกมะลิเป็นดอกไม้ที่มีสีขาวบริสุทธิ์นะคะ เปรียบได้กับความรักอันบริสุทธิ์ค่ะเด็กๆ ที่แม่มีต่อลูกนะคะ ที่ไม่มีความสิ้นสุดนะคะ และเป็นความรักที่ยั่งยืนค่ะ เด็กคะเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมของวันแม่กันนะคะ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง กิจกรรมแรกนะคะก็คือเป็นพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆเป็นกิจกรรมทำบุญตักบาตรนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆเป็นกิจกรรมไหว้แม่นะคะ กิจกรรมไหว้แม่นะคะ เราสามารถทำได้ทุกที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนหรือว่าที่บ้านนะคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ วันแม่แห่งชาติแล้วนะคะว่าวันแม่ แห่งชาตินะคะ ตรงกับวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะคะ และกิจกรรมของวันแม่นะคะมีอะไรบ้างนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ คุณครูขอฝากการบ้านนะคะหนึ่งอย่างค่ะ ให้เด็กๆวาดรูประบายสีกิจกรรมวันแม่นะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ แล้วให้ผู้ปกครองถ่ายรูปชิ้นงานนะคะ ส่งด้วยนะคะ สุดท้ายนี้คุณครูขอให้ผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพช่วงนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย